มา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 
เป็นที่ถ่ายคลิปอยู่เด้อ
หาอยู่หากินมื้อนี้
เดี๋ยวเธอถ่ายคลิปมันเด้อ
บัดนี้เอาใบตองมาแล้ว โอ้ย พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
แต่เสื้อเครื่องคงอยู่
ชิมมึงดู
เฮ็ดให้มันแซ่บเด้อข่อยอันนั้นให้พอแห้งแล้ว
ชิมมึงดูนะมีจาง
หมู่เจ้าอะซิมเบิ่งซิมเบิ่งอันนี้หมกหน่อไม้
ชิมดูก็ชิมจางเค็ม ดูว่ามันจางนี่แหละชื่อประเด็กเต็กชื่อ
หมกหน่อไม้ให้มันนัวนัวป๊า
แล้วก็ชิมมึงดู
ด อันนี้คือหมกหน่อไม้
แล้วก็มากินส้ม ยามกี้นี่แหละ
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้
นั่นละกินเมงย่าเมื่อกี้แล้วแหละ
จางบ่เลยเข้มพอแล้ว
ดูเขามันกินเค็มแหละ
พอแล้วบ่
เพื่อเฮาบกแล้วมันเค็ม
นี่คือหมกหน่อไม้
ชิมแม่มีท่านยังว่าบก
พอละแล้วว่ากันพอกินอันนั้น
อยู่หัน
กินเข้มกินเข้มกินจางกินแซ่บกินนัว
กันไปกินเมี่ยงแล้วมันมีจัก
นั่นละ
หะแซ่บอยู่
มันเข้มมันพอดีแล้ว
นี่นะ
ใส่ใบตอง
แล้วก็ว่าจางอยู่ จางกันได้เสื้อบนระดับประเดตัวนั้นที่ถ้วยแพ้
อืมเอาใส่ให้มันเบิดโลดมันจังนัว
เนี่ยกระท่อมแบบว่าเจ๊จางหากันพอกินเมี่ยงนะนะแล้ว
เพื่อเฮานึ่งคนไหล้
โอ ยมันบ่จางละแซ่บแล้วล่ะ
จางไว้นั่นละเขา
กินเมี่ยงนะนะแล้วมันละ
เอาใส่ให้มันพอดีโลดเฮาเฮาแซ่บจั่งใดก็แซ่บจั่งนั้นล่ะ
มันก็ละพอดีแล้วมัน
มาห่อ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  มื้อนี้มื้อนี้อัน
อ่ะชั้นเดียวบ่คือสองชั้นบ่
เฮ็ด อันสะสั้นเดียว
เดี๋ยว
เออหลายชั้น
หนึ่งใส่หวดใส่มวย
ว่าเรา
เอาอันนั้นมาใส่อีกบ่ให้มันนัวบ่
เคยบ่
มันจางอยู่เพิ่นว่ามันยังจางอยู
ว่าเขาป้าไปกินเบง่
เอาใส่ให้มันแซ่บโลด
แล้วแล้วว่ากันกินเมี่ยงเฮ้ย
เปิดไม่กินบัดเขาได้ไม่กินเบงนั่นเนาะ
โอ้ยข่อยแฮ่งกินจนว่าบักลิงปิงกะเบิด
แต่ไงมันมีรถได้กินเกลือรถเกลือบ้านก็รอบว่ะ
ตั้งเป็นกำ เอาเอาให้มันแซ่บโลดเด้อ
เค็มแล้วมันไม่แซ่บได้
อันนี้คือใบตอง
ฮะแซ่บอยู่ฮะ
ใบตองสิเอามาหมกหน่อไม้ หม้องนี้มื้อวานนี่แกงมื้อนี้
มันเฮากินเมี่ยงแล้วมันมีจัก
หมก คือบ่จักแท้
แซ่บนะแซ่บอยู่รสชาติมันน่ะ
แซ่บนะ
ถ้าคือเยสีจางๆเนี่ยค่ะ
จะพ่นว่ามีเพชรแล้วอย่ามาคิดซะอีก แต่เราพอเราจะอ้วนกินเพชรไม่ได้
อืม มันเผ็ดหลายมันไม่แซ่บได้มัน
มันหอนท้อง
ข่อยว่ามันสิจางๆอยู่
ฮ้อนท้องได้นะมัน นั่นแหละ
จาง
แล้วก็มาเชื่อประเด็
กันก็ว่านั้นละมีฮะกันยันมากินเมี่ยงนะ
มาใส่โลด ข่อยว่ามันจาง
ก็มากินเมงกันละ
ข่อยกินแซ่บกินนัวอันนี้นะมันบ่นัว
โบเขา โบเขาไม่กินเมงมันหนี
มันนัวปลาแดก
ข่อยหามาใส่หมดแล้ว
มันแล้วมันเค็ม
มันนัวปลาแดกปะ
อืมใส่อีกโลดมันบ่นัว
ไม่เหนียวหมูก็นี่มันอีกเค็ม
ข่อยว่ามันบ่ทันได้นัวอยู่นี่
เค็มแล้วไม่ได้แซ่บ
มันเค็มแล้วมันแซ่บ
จางไว้
บ่ต้องเฮ็ดเค็มเฮ็ดพอดี
เวลามันอมอันเล็กแล้ว
นี่ล่ะแม่ครัวเรา
เค็มก็เลยว่าไม่ได้ขายยี่คู่มื้อ
แม่ครัวผู้นี้ผู้หนึ่งอันนี้ก็แม่ครัวผู้หนึ่ง
แม่คู่จะว่าค่อยเจ็บ
แนวอยู่แนวกินมากินอยู่นี่ล่ะ
อ๋อปลาแดก
ประเดกกระหนอนเฮาไฟเดี๋ยวมันเสริมหวานอีกอะ
แซ่บแซ่บ
ค่อยซื้อปลาแดกซื้อปลาแดก
ประเดกตลาดแล้วล่ะ
ใส่ปลาแดกนัวปลาแดกตวง
มันก็เฮาแล้วนี่นี่ ยังไม่ได้แมนฝามัน
หมุนก็บ่ได้เลยเนาะ
มีต้องล้างปะมันไหมล้างฝามันแล้วก็ปะ
มันหมุนบ่ได้อั่นนั่นกองกองกองเอาน้ำปลาแดกใส่ให้มันนัว
ยักษ์เหลือมันไม่แมนฝา มีแมนขนุนลองวางอยู่
ของแมนคือเฮา
ประเดกตะโอนเอามาแล้วก็ไปชมของอีกสิบตลาดละ
ให้มันแซ่บให้มันนัว
ญาตินะเอาไป
มื้อนี้เฮ็ดหมกหน่อไม้
โอ้สิบตลาดแล้ว
เฮ็ดนำกันกินนำกันหลายคนมันจั่งแซ่บ
อัน เอาเชื่อมโม่แล้วนะมันเชื่อชุ่มมันน่ะ
มันยังบ่ตวงก็ใส่อีก
มันเป็นคือเก้าตอนมัน อันว่าเอาตอนมันเชื่อกันนะ
มันจางอยู่
อันว่าน้ำมันเชื่อแล้วมันไม่ดู
นัวละนัวแล้วล่ะ เอาใส่แล้วก็ปรุง
เพิ่นว่ามีเพชรห้อยก็ว่าเฮ็ดเพชรหลาย
ปรุงอีกแม่ครัวสามแม่ครัวพู้นมื้อนี้ แม่เจ้ยน่ะไปเอามาใน
เอาค่ะแม่เอาสุกอันสามเหาะเนาะ
เอาหน่อมันมาจากเรียบร้อยแล้วก็ เอาไปนึ่งเอาไปนึ่งสุกแล้วก็เอามาตำใส่เครื่อง ใส่ย่านางใส่ผักสะแงะผักอีตู่สะแงะ
อย่ามาเค็ม
ใส่ผักไอ้นั่นพร้อม
พอพอพอ
เค็มแล้วต้มนี้จะกินได้เห็นได้เค็มเลย
หัวจิงไค ตำใส่กับย่านาง
ก็ดีแล้วล่ะฮะก็แซ่บ
ตำเสร็จแล้วก็มา
ไอ้เฮากินที่แซ่บแล้ว
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ไปนึ่งมันก็แซ่บคือเก่า
เขาบอกว่าให้เอาไปนึ่งแล้วก็มาชิมซะก่อน <laughs> คันอยากรู้จักว่าแซ่บแต่นี่ก็แซ่บแล้วล่ะ
เฮาเฮากินดิบแล้วแซ่บเลยแซ่บละ
เอ็ดนั้นแล้วก็แบบ
เอาไปนึ่งก่อน กินเค็มนะไปกินแท้
นี่
อ้าวพอดีพอดี
ไม่รู้แม่มีเขา
อืม
มันจางเหรอนะ
ข้อยอยากกินแซ่บกินนัว
เอ๊ะ เขาไม่มีเขาไม่เอ่ยเข้มจะพูดได้
กินเค็มแหล้วข้อย
หน้าเขาว่า
บ่เป็นเค็มข้อยกินแซ่บพอดี
หน้าเขาว่าเข้มแล้วเขายังว่าจ่าอยู่ยังเอา เผ็ดมาอย่างมาถือ
ปาดครกใหญ่ๆครกใหญ่ๆผู้ใบตองก็ได้
หมอเขาไม่ก็กินเค็มก็โรคไตวาย
เอามาห่อมาห่อมาห่อ กินแบบนี้ล่ะมันแซ่บมันกินบ่แซ่บในลิ้นน่ะข้อยว่ามันบ่แซ่บ
แล้วก็ลน ขลุ่นอีดีเขาไปอูขลุ่น
เออเขาโลดเนื้อมันโถซะก่อนจั่งห่อแล้วก็มาเสิร์ฟโมยแล้วก็นึ่งแล้วก็ปั่นเดี๋ยวกินแล้ว
จ้า ตับ
อืม
กันกินกับกับตะกี้เนี่ย
อ่ะถ้าอาประตูระบอก หมานี่เขาเป็นเม็ดไปได้บอก
<laughs> เหลือพี่
นี่ไปแม่ไปงับเฮาสิก่อนไป
อันนี้แหละ
ไว้
ปาดครกก็ครกบักใหญ่
หมาเฮาไปเมียแน่น่ะมันลอยๆอยู่หมาดำนั่นน่ะเอาประตูเฮาไปลูด ประเดะเพื่อประเดะอยู่
บัดนี้ก็ห่อ
ก็มันผูกชะลดมันนั้นมาขาบไปลูกหมาเขาไปคูนมันโขงไปตาย
ครกบักใหญ่ครกบักใหญ่ได้สามสิบห่อพู้นล่ะ หลายกะด้อกะเดี้ย
ลูกหรือใหญ่กระกระโดด
ห่วยซื้อตั้งว่าร้อยห้าสิบ
นี่นะบอก
อ่ะห่อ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 
เอามาเป็นข้าวผัดหม้อหน่อไม้ขาย
โคตร
ห่อปานห่อข้าวต้มพู้นได้นี่
หม้อกันห่อหน่อไม้ต้มกันหม้อหน่อไม้ขายชงนั่นแหละ
อืม สองสามแม่ครัว
ไปแล้วซื้อมาเป็นชงอันก็เอ็ด
มาเด้อมาท่ากินนำกันเด้อหมกหน่อไม้ นี่ล่ะหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้
มาเด้อกินข้าวเที่ยงเออกินอะไรต่างๆล่ะ
ไปซื้อมาเลย
อันนี้มันบ่กินข้าวเที่ยงแล้วอันนี้มันกินข้าวแลง <laughs> กินข้าวแลงเด้ออันนี้กินข้าวแลง
ก็เลยโหดี
ข้าวเที่ยงเรากินแล้ว เฮ็ดให้มันงามๆนั่นล่ะ
โอ้ถ้าโจไม่ดิ้งก็มีมาได้คนมาเด็ด
อืมบ่มาก็บ่ได้กิน
มันเป็นเบิด
เฮ้ยเอามาตั้งนะบ่อยมารยาทสติ
มันละเป็นเลย
ไผบ่มาก็บ่ได้กินใส่หวดใส่มวยหั้นล่ะ บ่มีบ่ได้ใส่ซึง
ก็มาคิดหลายแล้วก็จะรู้ระบบยังว่ามีเพชรอยู่ตัว
เนาะ
โอ
พอแล้วเอฟพีไลน์มันอ่อ้นมา
เผ็ดหลายมันก็ร้อนท้องแหล้วเนาะ
อ่อนท้องก็ยังบ่
อ่ะห่อห่อห่อข่อยสิเป็นผู้ถ่ายข่อยข่อยจักให้เรียบร้อยแล้วบักยานางอันผักชะแงะข่อยก็ไปหามาให้เรียบร้อย
หาที่เรื่องกินนะ
<laughs> บ่แล้วไปหาผักชะแงะบ้านเฮาปลูกพู้นแหล้ว มันจั่งหอม
อืมหอมไปเลย
หอมห่วยห่วยห่วยแล้วนี่ล่ะต้องใส่อีตูซาแงะพร้อมป๊าดเขาบอกว่ายังบ่ทันได้นัวอีกว่าสิใส่ปลาแดกอีกบ่พอละมันก็แซ่บแล้วล่ะพากันหมกพากันหมก
มีไหมลูก
หน่อไม้อันนี้นะมันหน่อไม้แซ่บมันอ่อน
ไม้ใหญ่ไม้
บ่แม่นหน่อไม้ไร่เด้อหน่อไม้หน่อไม้ไผ่ตุง
มันเป็นน้ำค่ะ
หน่อไม้เขาเอามาขาย
โอ้
เขาอีน้อยเอามาขายมันมันเบิดดงโหลงเบิดป่านแล้ว
เออแซ่บแซ่บบัดนี้เอาใส่หวดใส่มวยนึ่งไว้นึ่งไว้ไผมาก็กิน
ประมาณนี้
หม้องมีหม้องอยู่หม้องกินหม้องอยู่หม้องกินเอาเอาไปใส่ไปทางพุ่น
โอเค
เดี๋ยวมันสิถูกอันนี้
เอาบะตงนี่นะไปเลย
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเฮา
เพื่อนตองเตะแล้วเขาที่
ตง
อืม
ยี่ห้อ
ตงไปให้
หลายคักหลายแหน่ใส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 ่พุ่นอืมป๊าดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
ได้บักอีบอีบแล้วพุ่นนี่แหละคือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หลายผู้หลายคนกินนำกัน กินนำกันไปนึ่งหมกแล้วก็นึ่งนึ่งแล้วจั่งสิเอาไปกินดอกอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่ละเดินกว้างกว้างมาหาอยู่หากิน กินตำบักหุ่งกินแกงหน่อไม้นำกันมื้อนี้กินหมกหน่อไม้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เครียดเมือดเลย